สวัสดีครับ เต๋อ-นวพลครับ เป็นผู้กำกับครับ ก็วันนี้มาดูหนังคอลเลกชันใหม่ของ GUCCI Free Face ที่ กำกับโดย Gus Van Sant นะฮะวันนี้มาดู EP 3
ก็มินิซีรีส์ของ GUCCI นะคะฉันชอบมากค่ะ ชอบความ raw ของหนังนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าสวยมาก แล้วก็ ทุกคำที่พูดออกมาเนี่ย มัน very poetic แล้วก็มี meaning under it นะคะ เพราะฉะนั้นแบบทุกครั้งที่เราฟังแล้วพยายามจะเข้าใจเนี่ย เราก็จะต้องไป interpret ต่อว่า เอ้ย อันเนี้ยมันหมายความว่าอะไร แล้วมันก็สามารถมองได้ในหลายมุมมองมาก แล้วแต่เราจะ interpret มันยังไงค่ะ
สไตล์มันคือมันไม่มีขีดจำกัดอย่างนี้มากกว่า ไม่มีเส้นแบ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน่าสนใจนะครับยิ่งเราอยู่ในยุคแบบ 2020 ที่มันแบบมันไม่มีเส้นแบ่งแล้วจริงๆ <laughs> ทุกอย่างมันสามารถถูก disrupt หรือว่าสามารถถูกเปลี่ยนแปลงไปสู่นิยามใหม่ได้ตลอดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันทันสมัยเวลาเราดูจะโอเค สมมุติว่านักแสดงนำบางทีแล้วก็แบบคนนี้เขาเพศอะไรอะไรเงี้ยสมมุติเราก็ ไม่รู้แต่ถามว่ามันจำเป็นอีกไหมมันอาจจะไม่จำเป็นอีกแล้วก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันมีความร่วมสมัยแล้วมันก็พอดียุคทันยุคหรืออะไรเงี้ยครับประมาณนั้น เราจะไม่ค่อยรู้ความสัมพันธ์ระหว่างต่อให้มันเป็นผู้ชายผู้ชายหรือผู้ชายผู้หญิงเราจะไม่รู้มันคืออะไร
อันแรกมันจะเกี่ยวกับเรื่อง gender fluid เริ่มค้นหาว่าฉันจะเป็นใคร แล้วอันที่สองเนี่ยเหมือนกับว่าเขามาอยู่ในโลกที่ใครจะเป็นอะไรก็ได้ แล้วอันที่สามเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า inner feeling เขาว่าเออเป็น artist คืออะไร